ทุบสถิติยอดขายตั๋วล่วงหน้า สองร้อย ล้านภายใน สี่ วัน
ในช่วงก่อนเข้าฉายมังกรหยกนำยอดจองตั๋วล่วงหน้าในบรรดาภาพยนตร์ตรุษจีนปีสองพันยี่สิบห้า
เว้ยเจ๋ง
แต่หลังจากฉายพร้อมกันในจีนแผ่นดินใหญ่และฮ่องกงกลับได้รับเสียงตอบรับที่หลากหลายแม้หลายคนชื่นชมความตั้งใจและความมั่นใจของฉีเคอในการดัดแปลงผลงานของกิมยงแต่ก็มีเสียงวิจารณ์ถึงการเล่าเรื่องที่สับสนและการพัฒนาตัวละครที่ไม่ถึงใจ
เจ้าคิดว่าทำผิดในทางว่า
ผู้ชมหลายคนชื่นชอบการปรับเนื้อหาช่วงท้ายของนิยายโดยเน้นฉากสงครามขนาดใหญ่ที่มีความยิ่งใหญ่เทียบได้กับ The Lord of the Ring รวมถึงเอฟเฟกต์ที่น่าประทับใจโดยเฉพาะฉากดวลสุดท้ายระหว่างอึ้งเอียซือและก๊วยเจ๋งที่แสดงถึงสไตล์การกำกับอันเป็นเอกลักษณ์ของฉีเคอก็ว่าได้ อย่างไรก็ตามผู้ชมบางส่วนวิจารณ์ว่าโครงเรื่องมีความสับสนโดยเฉพาะส่วนของก๊วยเจ๋งที่สลับไปมาระหว่างสนามรบและการตามหาอึ้งยงรวมถึงการเดินทางไปยังทะเลทรายเพื่อตามหาเจงกิสข่านแม้ผู้ชมจะเข้าใจถึงความยากในการย่อเนื้อหานิยายอันกว้างขวางลงในเวลาสองชั่วโมงครึ่งแต่หลายคนรู้สึกว่าโครงสร้างบทและการตัดต่อยังทำได้ไม่ดีพอ นอกจากนี้ความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครยังถูกวิจารณ์ว่าขาดการพัฒนาอย่างลึกซึ้งความรักระหว่างก๊วยเจ๋งและอึ้งยงถูกกล่าวถึงเพียงเล็กน้อยโดยไม่ได้แสดงถึงการเดินทางร่วมกันในยุทธภพอย่างเต็มที่แม้จวงต้าเฟยจะถ่ายทอดความฉลาดและเจ้าเล่ห์ของอึ้งยงได้ดีแต่ก็ยังขาดมิติที่ทำให้ผู้ชมรู้สึกผูกพัน ยังมีการเร่งรัดในส่วนของตัวละครสำคัญหลายตัวทำให้รู้สึกเหมือนเป็นการปรากฏตัวแบบชั่วคราวกลุ่มห้าผู้ยิ่งใหญ่แทบไม่มีบทบาทโดยปล่อยให้อึ้งเอียซือแบกรับบทตัวร้ายเพียงลำพังแม้แต่เจ็ดประหลาดแห่งเจียงหนานก็ถูกนำเสนอเพียงเงาก่อนจะถูกกำจัดโดยเฒ่าทารกอย่างรวดเร็วซึ่งลดทอนเสน่ห์ของการสร้างตัวละครที่โดดเด่นในแบบฉบับของกิมยงไปโดยปริยาย ขณะที่เสียงชื่นชมนั้นได้พูดถึงนักแสดงหน้าใหม่อย่างจางเหวินซินในบทฮั่วเจิงเจ้าหญิงผู้เป็นบุตรสาวของเจงกิสข่านโดยผู้ชมรู้สึกว่าตัวละครของเธอน่าจดจำกว่าก๊วยเจ๋งและอึ้งยงด้วยบุคลิกที่เข้มแข็งและเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นด้านไช่เซาฟินในบทหลีผิงแม่ของก๊วยเจ๋งก็ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจแต่ผู้ที่ขโมยซีนที่สุดคงหนีไม่พ้นเหลียงเจียหุยที่ถ่ายทอดบทอึ้งเอียซือได้อย่างยอดเยี่ยมแสดงถึงความลุ่มลึกของตัวละครด้วยความเยือกเย็นและออร่าอันน่าขนลุก แม้จะทำรายได้ไม่ได้ตามเป้าแต่มังกรหยกก็มีส่วนทำให้ตลาดภาพยนตร์จีนช่วงตรุษจีนยังคงคึกคักด้วยรายได้รวมกว่า หนึ่งจุดสองสี่ พันล้านดอลลาร์สหรัฐเพิ่มขึ้น สองร้อยสามสิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อนเช่นเดียวกับตัวฉีเคอเองที่ยังคงแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการนำผลงานอมตะของกิมยงมาสู่จอเงินและยังคงได้รับการพูดถึงในวงการภาพยนตร์จีนอย่างต่อเนื่อง